สวัสดีทุกท่าน เราก็มาถึงบ้านลุงสาดแล้ว พี่น้องเอ้ย แกจะรอเราหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าเที่ยงเลยพี่น้อง เกือบเที่ยงนะ เรามัวแต่ไปกุสุมาลย์อยู่ แกก็น่าจะไปหาอยู่หากินแล้วมั้ง โอ้ อยู่เฮ้ย โอ้ อยู่เฮ้ย อ่ะ เดี๋ยวเราก็ไปเข้าร่มก่อนนะท่าน เนื่องจากมันแดดเหลือเกิน เข้าร่มก่อน นี่นะทุกท่าน เราก็ไปดูว่าลุงสาดเพิ่นเฮ็ดหยัง
ครับผม
สวัสดีครับผม เออ เอา เฮ็ดหยังอยู่ครับผม
เฮ็ดเบ็ดอยู่ครับ
เฮ็ดเบ็ด โอ้ เพิ่นก็เลยกำลังทำเบ็ด เบ็ดกบหรือว่าเบ็ดปลาหรือหยังนี่
เบ็ดกบครับ
เบ็ดกบ อ๋อ อุปกรณ์จับกบนะพี่น้องเอ้ย กำลังเฮ็ดเบ็ดอยู่ นี่มีธูปหนึ่งอันเอาไว้อันตัดเชือกนะ เออ เพิ่นก็สิไปใส่เบ็ดกบใส่หยัง ว่าซื่อๆ เฮานี่ขอแค่มีข้าวเนาะ กับข้าวเฮาหาเอาตามทุ่งไฮ่ทุ่งนาตามป่าตามเขา
ครับผม
เออ ขอแค่มี
ครับ
ข้าว
ข้าวครับ
เออ มีข้าวสารก็คืออยู่ได้
ครับผม
หาปูหาปลากินเอา บ่อึดบ่อยากเนาะ บ้านเฮา
ครับ
เออ เฮ้ย เอาปลาเฮามันสิเน่าแล้วบ่ ตั้งแต่เช้าพุ้น คือไปซื้อของไปซื้อหยังมากุสุมาลย์ว่าหั่นก็เลย แวะเอาปลาอยู่ฝาย มันก็สิดนแล้วปลาก็ได้ มันสิเริ่มมีกลิ่นแล้วเด้นี่เด้
มันจะเตียบปะ อ่างอายุ อุ้ย อ่างรถ
เอาเฮ็ดกินได้ก็เอากิน คันกินบ่ได้ก็บ่เป็นหยังให้ มันแต่เช้าพุ้นแล้ว เอาไปแต่เช้าเลยขี่ไปกุสุมาลย์ เอา
น่าสิได้อยู่บ่ครับ ได้นะ
เออ เอา เฮ็ดจังใดก็เฮ็ดเอา ครับ ส่วนอีกคนหนึ่งเพิ่นบ่อยู่พี่น้อง เพิ่นเข้าไปในหมู่บ้านจักไปไสนะครับ จะน้อยก็มาเนาะ เดี๋ยววันนี้จะพาเดินระบบน้ำแล้วไปขอน้ำแล้วมื้อนี้เลย เดี๋ยวเฮาขุด เอาเสียมมาขุดเบิ่งท่อประปาของหมู่บ้านก่อน เฮาสิได้เดินถืก อยู่นี่แม่นบ่ท่อเขาเจ้านะ เออ เอาจอบบักจกเขาอยู่ไส เฮาค่อยๆ ขุดเบิ่งท่อเขาก่อนนะ เฮาสิได้เดินท่อของเฮาเข้าไป เออ เดี๋ยวให้เพิ่นขุดตรงนี้
เสียบที่ดงสะดุยสาดแบตงอยไปเสียบดงตู้แทน
เสียบที่ไหนนะ เดี๋ยวเราเอาซาเล้งมานี่ดีกว่า
อะไรบุญรู้ละไหน
เออ
ไม่ไปวางตัว
ดีแล้วล่ะเราจะได้ขุดหาเจอ
เออเก่งๆตอนแรกบุญวาง
อย่าไปขุดถึงท่อแล้วแตกในงานเข่า ขุดแบบจอบๆเอา เดี๋ยวเอาซาเล้งย้ายก่อนทุกท่าน ย้ายซาเล้งก่อน
ตำล่องเลยนะ
มาถึงก็ให้ลุงศาสตร์เพิ่นเขี่ยดูท่อประปาของหมู่บ้านนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเราจะทำการเดินไฟ เอ้ยไม่ใช่เดินไฟเดินน้ำ เดี๋ยวเราเดินระบบน้ำเสร็จแล้วก็ให้ ไปแจ้งนะ ไปแจ้งขอน้ำเลยนะ เพิ่นจะได้ออกมาติดตั้งมิเตอร์น้ำให้เราเลย มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาว่างหรือเปล่า ถ้าเขาว่างเขาก็จะออกมาติดให้เลย ถ้าเขาไม่ว่างก็รอวันสองวันนะ เออ เออ ค่อยๆแยกดูเอาทีละนิดเอา เดี๋ยวโดนท่อเขางานเข้า <laughs> เราต้องรับผิดชอบเลย
ก็ได้ไปพลิกพลิกละกันเหรอ
ขุดหาท่อ เราจะได้เดินท่อ เราจะได้วางท่อถูก เออ ว่ามันห่างแค่ไหน
เอาแต่ไปชาร์จโทรศัพท์ก็ช่วยกันนะ
กว่าอีสาตินะ
อะคูดอะคูดอิดดีเกินตัวอะไรดิ
น่าจะอดติดในครับ
ฮะ
เออน่าจะอดตำล่องเลยวาง
น่าจะเนาะ นี่ให้ลุงศาสตร์ขุดหาท่อของหมู่บ้านนะทุกท่าน
ไม่ได้เนี่ยนะจะไม่เลย
เจอแล้วบ่
มีเด้อเนาะ
น่าจิบ่แม่นละมั้ง ท่อมันคือสิมีน้ำ มันคือสิแห้งๆแล้วตัว มันคันมีน้ำแสดงว่าแตก
มันบ่มีหยังเหยียบนะ
อันรูขนาดใดกันว่ามีเดอะ
อยู่แถวนี้แม่นบ่ งั้นเฮาขุดว่างของเฮาก่อนก็ได้ เออ นี่เด้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เอ้ย เห็นแล้ว นี่เนาะ เออ แจ๋ว เห็นแล้วทุกท่าน
ว่า
เห็นแล้ว นี่ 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 ฮะ บัดนี้ขุดไปนี่ ขุดเข้าหม่องนี่ก็ได้ หรือว่าสิหม่องที่มันรถมันบ่เหยียบ ขุดเฮ็ดฝังท่อนะ เอาสิฝังท่อของเฮา
อันนี้มันลัก
เดี๋ยวเราจะฝังท่อของเรา ตรงนี้ แล้วก็ใส่ก๊อกน้ำยังไว้เรียบร้อย เพิ่นจังมา อันนี้ บ่ต้องขุดลึกส่วนใดดอกของเฮา เอาพอได้ฝังท่อ บ่เห็นท่อแล้วก็แล้วดอก เอาออกได้อยู่บ่ ตัวนี้ เอาออกซะ เอาไปปลูกไหม ยัง
ปลูกไหม
นี่ก๊อกน้ำเฮาสิไว้ข้างต้นมะขามนั่นล่ะ เออ อ่ะ อันนี้ทางทำไอ้นี่นะท่าน ระบบน้ำประปา
เนาะ ให้กับขี้ดูดิ จะสวดอ่ะ
ขุดหาท่อนะท่าน เตรียมวางระบบนะครับ เตรียมวางระบบนะครับ เออ ได้น้ำประปาอะไรก็สบายบัดนี้ ปกติอาบน้ำอยู่ไส ลำห้วยบ่
พูดแล้ว ฝ้ายนะครับ
อ่า
พูดแล้วฝ้ายนี่
อ๋อ ปกติอาบน้ำอยู่ฝายชะลอน้ำ เออ บัดทีนี้มีน้ำอยู่นี่เลยสบายได้เนาะบัดนี้เนาะ เออ อาบอยู่นี่เลยบัดนี้
หยดเอาไว้นะ
ให้มันตรงกับต้นมะขามเนี่ย เออ ให้มันตรงๆกับต้นมะขามเนี่ย เฮาสิมัดก๊อกน้ำไว้ต้นมะขามเลย เออ เฮาอย่าเอียงหลาย มันสิเอียงไปหน้าแท้ อ่ะ โอเคครับท่าน เดี๋ยวผมจะต่อก๊อกน้ำก่อนนะ ฝากไว้ที่นี่ดีครับ